สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมนะครับในรายการ cdagain นะครับ วันนี้เราจะมาหาอะไรให้คุณผู้ชมเล่นกันอีกแล้วนะฮะเป็น เอ ไอ นั่นเอง แต่คอนเทนต์นี้ผมอาจจะไม่ได้แนะแนะนำคุณผู้ชมมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นการ ที่เรา เอามาสลับหน้ากันพรบอะไรพวกนี้ป่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมทำเพื่อเป็นวิทยาทานเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง นี่นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ reface dot เอ ไอ นั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการกดคลิกไปที่รูปบวกนี่นะฮะผม แล้วก็หาคลิปมานะฮะแล้วผมจำไม่ได้ว่าคลิปผมโหลดไว้ไหนแป๊บนึง คลิปผมโหลดไว้ตรง โฟลเดอร์ โอเค ผมจะ drop drop คลิปไปนะ อ๋อทำไมมันอ๋อ เอ โฟ โอเค ผม copy มาละ นี่ครับผมมันกำลัง processing อยู่นะฮะ ปึ๊บ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค จะขึ้นมาประมาณนี้ อ่า มิสเตอร์บีทนั่นเอง แต่ผมจะเอาหน้าของ คุณลุงคนนี้ไปใส่นะฮะ กดเลย ปั๊บ นะฮะ แล้วก็ถ้าใช้ อ่า ถ้าจะสลับหน้ากันเราใช้หนึ่งโทเค็นนะครับ ตอนแรกเราจะมีอยู่ประมาณห้าโทเค็นเนาะ แล้วถ้าใครสนใจที่จะ ทำได้หลายโทเค็นนะ หรือว่าทำได้หลายทีก็สามารถสมัครได้นะครับ subscribe เขาได้เนาะ แต่ก็ มีวิธีการทำหลายโทเค็นอยู่ก็คือสลับเมลเอานะครับ เหมือนเพิ่มยอดให้เขาด้วยนะครับ เพิ่มยอดเขาด้วย โอเค เดี๋ยวเรามากด swap face ดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะฮะ มิสเตอร์ Beast ของเรา อืม มิสเตอร์ Beast เราจะหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันนะ นี่ครับ มิสเตอร์ Beast อุ้ย <laughs> เป็นมิสเตอร์ตู่ไปแล้วฮะ โอ้โห นะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดวิดีโอตรงนี้ได้นะฮะ อ่า ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับผม นี่คลิป มิสเตอร์ตู่ <laughs> นะครับ ก็วิธีการใช้ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ทำคอนเทนต์ TikTok ก็สามารถทำได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ